ชื่อวินธนบูรณ์มาจากคณะเศรษฐศาสตร์ภาคอินเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ วินมาฝึกงานในตำแหน่ง Investment Banking ที่ FynnCorp Advisory ครับ แตกต่างกันเยอะมากเลยครับ อาจจะเพราะว่าวินเรียนในสายที่ไม่ได้ตรงสายกับตลาดทุนซะทีเดียว พอมาที่นี่ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตลาดทุนแล้วก็การเงินของประเทศไทยเยอะมากๆเลยครับ ก็ได้เรียนรู้เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือการลงทุนต่างๆ อย่างเช่น ไอ พี โอ หรือว่าทำงาน ไอ เอฟ เอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้วินไม่ได้เรียนเลยถ้าอยู่ที่มหาลัยอย่างเดียวครับ สิ่งที่ท้าทายที่สุดสำหรับวินน่าจะเป็นการปรับตัวครับ เพราะว่าก็เป็นทั้ง environment ใหม่ๆ แล้วก็รวมถึงงานหรือว่า task ใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ วินชอบ vibe การทำงานที่ FynnCorp พี่ๆทุกคน friendly แล้วก็หลายๆทีมทุกคนในบริษัทสนิทกันมากๆทำให้แบบ environment มันน่าอยู่และอบอุ่นมากๆครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ ไอ บี สอง ทุกคนเลยครับที่แนะนำไม่ว่าจะเป็นความรู้ใน Capital Market หรือว่าความรู้ในเรื่องการเรียนการใช้ชีวิต สนุกมากๆครับ